สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Revice DX ทู Side Driver สำหรับเข็มขัดเส้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของไดจิที่จะทำให้เขาสามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Live ได้ และถ้าไดจิถูกครอบงำโดยคาเงโร่เขาก็จะเปลี่ยนร่างเป็น Kamen Rider Evil แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Live Kamen Rider Evil Two Side Driver และ Bat Vistamp ด้านข้าง ด้านบน และด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ แล้วก็มาเริ่มดูกันที่ฐานของ Driver ก็จะมาในธีมสีเขียว ด้านข้างก็จะเป็นแท่นกดที่เป็นสัญลักษณ์ของ Kamen Rider Live และ Kamen Rider Evil ด้านหลังก็จะมีรูร้อยสายเข็มขัด ลูกเล่นบนฐานก็ไม่มีอะไรมาก เมื่อแท่นถูกกดก็จะมีเขี้ยวที่ออกมากดปุ่มบน Driver สำหรับสายก็จะเป็นสีเขียวที่มาในรูปแบบเส้นเล็กเหมือนกับ Shot Riser และ Calibur Driver และตัวล็อกด้านหลัง ถัดมาก็คือ Driver ในรูปแบบ Evil Blade ที่จะมีธีมสีเขียวตัดกับสีดำ ด้านหน้าก็จะมีช่องสำหรับการใส่ไวสแตมป์ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ถ่าน กลไกการเปิดใบดาบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เมื่อปุ่มถูกกดใบดาบก็จะเด้งออกมา แล้วก็มาลองเปลี่ยนเป็นรูปแบบปืนกันบ้าง และนี่ก็คือ Driver ในรูปแบบปืน Live Gun ถัดมาก็คือ Bat Vistamp ที่มาในธีมสีดำและขาว ด้านหน้าก็เป็นรูปของค้างคาว ด้านหลังก็เป็นรูปของ Kamen Rider Live และ Kamen Rider Evil สัญลักษณ์ของ Bat Vistamp และนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Evil สำหรับเสียง Standby Eeny Meeny Miny Mo ก็เป็นเพลงของการเล่นซ่อนหา versus Up บาคลั่ง สิ้นหวัง ความมืด Bat Kamen Rider Evil และในส่วนของท่าไม้ตาย
必殺商人。ダークネスフィニッシュ。
สำหรับคำบรรยายก็คือ อนุมัติการโจมตี Bat Darkness Finish แล้วก็มาลองแปลงร่างเป็น Kamen Rider Live กันบ้าง
Confirmed!
และนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Live สำหรับคำบรรยายก็คือ versus Up ล้ำค่า เชื่อเรา ความถูกต้อง Bat Kamen Rider Live และในส่วนของท่าไม้ตาย
必殺商人。ジャスティスフィニッシュ。
ก็จะเป็นอนุมัติการโจมตี Bad Justice Finish
ブレード。バーサスアップ。マチュネス、ホープレス、ダークネス。仮面ライダーエビル。
ในการแปลงร่างก็สามารถเสียบไวสแตมป์ลงไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องปั๊มที่ด้านข้างก่อน
必殺商人。
ダークネスフィニッシュ。
เมื่อเปลี่ยนโหมดแต่ยังไม่ได้ดึงไวสแตมป์ออกก็จะไม่มีเสียง standby ขึ้นซ้ำ
必殺商人。ジャスティスフィニッシュ。ブレード。コンファームド。バーサスアップ。スリル、アスリル、スパイラル、仮面ライダーエビ。
และนี่ก็เป็นเสียงการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Evil Jackal Genome สำหรับคำบรรยายก็คือ Versus Up สัมผัสความตื่นเต้นที่กำลังผันแปร Kamen Rider Evil Jackal และในส่วนของท่าไม้ตาย
必殺商人。ジャッカル。ダークネスフィニッシュ。コンファームド。バーサスアップ。オーバードライブ、パワーダイブ、仮面ライダーライブ。
และในส่วนของ Kamen Rider Live Jackal Genome คำบรรยายก็จะเป็น Versus Up เกินขีดจำกัดเต็มพลัง Kamen Rider Live Jackal
必殺商人。ジャッカル。ジャスティスフィニッシュ。
สำหรับคำบรรยายก็คือ Buddy Up ฟาดฟัน ตัด ยิง ผาดโผน ระเบิด แบทสำหรับไวแซมตัวนี้ก็ไม่ได้มี Easter egg ถึงไรเดอร์คนไหน เพราะเป็นของ original นั่นเอง สำหรับคำบรรยายก็คือ Remix Buddy Up ท่าไม้ตาย ระเบิดอย่างแรง ต่อสู้ แบท
こんなバイスタンプも見つけちゃったの？まだまだバイスタンプ足りてないぜ。 Confirmed! Versus Up! Madness, Hopeless, Darkness! 仮面ライダーエビル必殺承認。ダークネスフィニッシュ。 Confirmed! Versus Up! Pressure! Trust Us! Justice! 仮面ライダーライフ必殺承認。ジャスティスフィニッシュ。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX ทู Side Driver ก็เรียกได้ว่าเป็นธรรมดาของเข็มขัดไรเดอร์ตัวรอง ที่ลูกเล่นอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาสักเท่าไหร่ แต่ผมว่าเข็มขัดเส้นนี้ก็มีข้อดีตรงที่ ถ้าใช้แบทไวสแตมก็จะออกมาเป็นเสียงเฉพาะ ส่วนการใช้ไวสแตมอื่นๆ ก็เป็นการเปลี่ยนร่างฟอร์มไป และถ้าข่าวไม่ผิดพลาด Kamen Rider Live ก็จะมีร่างอัปเกรดอย่างน้อยหนึ่งร่าง ก็แปลว่าเข็มขัดเส้นนี้อาจจะมีเสียงที่ซ่อนอยู่อีกก็เป็นได้ แต่ แบท ไวสแตม เมื่อไปทำการ scan กับกันดีโฟนห้าสิบก็จะเป็นเสียงที่ออกมาเหมือนกับบัตตะไวสแตมนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ